เช้านี้ออกมาบิณฑบาตตามสายทาง เขาเอิ้นว่าตามอยู่วัดป่าเนาะ มันก็อยู่ไกลสถานที่ชุมชนพอสมควร ก็ต้องย่างเป็นกิโล นี่นะ เช้านี้ก็หมอกหลาย หมอกหลาย หมอกลงหลายผิดปกติ อันนี้คือเส้นทางที่อาตมาใช้บิณฑบาตในการเลี้ยงชีพ สิเป็นเถียงไฮ่เถียงนา ตามไร่ตามนา ที่เขามาปลูกไว้นำไฮ่นำนา มาอาศัยออกจากบ้านมา มาอาศัยอยู่ไฮ่อยู่นา มันปลอดมันสงบดี เฮาก็อาศัยเถียงไฮ่เถียงนา คนที่อยู่ในรอบเถียงไฮ่เถียงนานี่แหละ เป็นผู้ใส่บาตรให้เฮา หาคบหาฉันตามทุ่งตามท่าตามวัด นี่วัดป่า บ่แม่นวัดในเมือง เส้นทางการบิณฑบาตก็สินี่ล่ะ นำท่งนำท่า